แอบเกลียดแล้วเพราะว่าไอ้ตรงที่แบบทาแล้วมันรู้สึกเป็นคราบคราบคราบนิดนึงอ่ะดูดิมันมีแบบว่าเป็นคราบคราบแล้วแพรก็คือต้องมาแบบปาดออกอ่ะปิดได้เกือบหมดนะทุกคนดู สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมารีวิวคุชชั่น ติ๊ง her hyness ตัวนี้ค่ะ her hyness Nude Air Anti-Acne Serum Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ค่ะ คุชชั่นตัวนี้นะคะก็ออกมาได้ประมาณแบบเดือนนิดๆแล้วนะคะแพรซื้อมาประมาณสองอาทิตย์แล้วแล้วยังแบบไม่ได้หยิบมาใช้ไม่ได้หยิบมาลองรีวิวสักทีตอนนี้ก็ถึงคิวแล้วนะคะทุกคนรอดูได้เลยแต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปรีวิวกันเลยค่ะ her hyness เนี่ยนะคะเขาก็เป็นแบรนด์ไทยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดังอยู่แล้วนะคะก็จะมีทำแบบ product ออกมาเยอะแยะมากมายแบบว่าพวกแบบสกินคงสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยแพรใช้หลายอย่างของเขามากแล้วก็ชอบมากนะคะโดยเฉพาะมาร์กหน้าคือแบบแพรชอบมากแล้วก็จะเป็นตัวแบบเมคอัพรีมูเวอร์อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแพรแบบใช้อยู่แล้วนะคะในกล่องนี้นะคะราคาก็ประมาณแบบร้อยปลายๆจนเกือบจะถึง หนึ่งพัน นะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้คือในกล่องนี้นะคะก็จะมีคุชชั่นแล้วก็มี refill ให้ด้วยนะคะก็ถือว่าพอแบบเอามาบวกลบแล้วราคามันก็ไม่ได้แรงมากดู packaging กันก่อนนะคะ packaging น่ารักมากดีมากถือว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ทำ packaging ออกมาได้แบบดูดีดูน่ารักอะเพราะปกติคุชชั่นแบรนด์ไทยนะมันก็จะแบบเหมือนเหมือนคล้ายๆกันไปหมดอ่ะเปิดมานะคะก็จะมีกระจกแล้วก็มีพับ ก็เป็นแบบกลมๆธรรมดานะคะระดับความนิ่มก็คือปานกลางเต็มสิบก็รู้สึกว่าประมาณหกมันยังแข็งๆอยู่อาจจะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานนะคะแล้วก็เปิดมาชึบนี่ก็จะเป็นนี้ ตามคำเคลมของทางแบรนด์เนี่ยเขาก็บอกว่าคุชชั่นตัวนี้เป็นคุชชั่นที่ช่วยเบลอผิวคุมมันติดทนยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็มีการใส่สกินแคร์มาให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นคุชชั่นที่เน้นในเรื่องของการแบบบอกลาสิวช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วตัวนี้นะคะก็ยังให้กันแดดมาเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 ค่ะแล้วก็เป็นมิตรต่อปะการังด้วยนะคะคือแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วตัวนี้สามารถเอาไปกระโดดลงทะเลไปดำน้ำสกูบ้าอะไรใดๆได้เลยแต่น่าจะหลุดไหมไม่รู้นะแต่ว่าเป็นมิตรต่อปะการัง แพรรู้สึกว่าเฉดสีมันน้อยเกินไปเขาทำออกมาแค่สามเฉดสีอะทุกคนแพรซื้อเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น มานะคะต่อไปค่ะได้เวลาที่เราจะมาลองสวอชที่หน้ากันดูนะคะเบอร์ ยี่สิบสาม นี่นะคะสีก็เหมือนจะพอดีกับสีผิวนะคะโอเคค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาลองลงที่หน้ากันดูนะคะว่าการปกปิดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแพรจะลองทาข้างนี้ให้ดูนะคะเฮ้ยทุกคนลองแตะมาแล้วคือจะบอกว่าพับมันเหมือนแบบพับลาเนสอะที่มันจะเหมือนแบบเป็นจุดๆอย่างเงี้ยรุ่นสีเขียวมั้งไม่แน่ใจมาเดี๋ยวเรามาลองลงที่หน้ากันดูนะคะ อืมก็ เบลอผิวใช้ได้ อันนี้นะคะแพรลองทาข้างนี้แบบบางๆหนึ่งรอบยังไม่ได้บิวเพิ่มนะคะแพรรู้สึกว่าเนื้อของเขามันเหมือนมีความแบบ matte matte หรือยังไงก็ไม่รู้อันนี้แบบแพรใช้สกินแคร์ตัวเดิมที่ใช้ทุกวันกับคุชชั่นอื่นๆรองพื้นอื่นๆทุกวันเลยแล้วก็กันแดดตัวเดิมด้วยนะคะแพรรู้สึกว่าเอ้ยมันแอบเป็นคราบคราบนิดนึงอ่ะดูดิมันมีแบบว่าเป็นคราบๆแล้วแพรก็คือต้องมาแบบปาดออกนะคะแล้วก็ตบๆปักกลับไปใหม่อะไรเงี้ยเนื้อมันแห้งๆนิดหน่อยอะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของความปกปิดนะคะก็ถ้าเกิดยังไม่ได้บิวเพิ่มเนี่ยเห็นปะมันก็จะยังมองเห็นรอยสิวอยู่นะคะเดี๋ยวแพรจะลองบิวเพิ่ม อ่ะพอลองมาบิวเพิ่มเออปกปิดขึ้นมาได้นิดนึงเดี๋ยวลองบิวอีก อ่านี่คือบิวรอบสองต้องมีรอบสามไหม อ่ะปิดได้เกือบหมดนะทุกคนดู ทาเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะในเรื่องของเนื้อคุชชั่นขอพูดอีกทีว่าเนี่ยมันจะมีบางจุดที่แบบแอบแอบเป็นคราบนะคะคือตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นปะ เรื่องของการเบลอรูขุมขนนะคะถ้าเกิดมองดีๆก็อาจจะยังเห็นอยู่นะคะแบบตรงจมูกที่มันเป็นเหมือนแบบรูๆสิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วตรงข้างจมูกมันก็คือแบบเหมือน แอบแอบเป็นคราบนิดหน่อยแห้งๆสีนะคะก็โอเคแพรว่าก็ตรงกับสีพงสีผิวปกติอะไรใดๆ นี่นี่นี่ทุกคนคือเห็นอีกจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้คือแบบพอทาไปแล้วมันจะเกิดแบบเป็นคราบอย่างเงี้ยสกินแคร์เซตนี้ใช้กับคุชชั่นตัวอื่น everyday look หรืออะไรทั่วๆไปแต่งออกออกงานมันก็ไม่เป็นนะทาทางหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันเลยทีละจุดแล้วก็แพรจะรีวิวด้วยว่าตอนที่แบบทาแล้วมันรู้สึกยังไงเพิ่มเติมหน้าอาจจะดูแบบเห็นว่าคราบมันหายไปหมดแล้วที่แพรพูดเมื่อกี้แต่คือขอหักคะแนนตรงจุดนี้เลยแพรรู้สึกว่าเนื้อมันมีความค่อนข้างเกลี่ยยากอะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เขาใส่สกินแคร์มาด้วยหรือเปล่ามันอาจจะมาตีกันกับสกินแคร์เดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้มันลงยากแล้วก็แบบแอบเป็นคราบใช่ปะแต่ว่าวิธีแก้คือแพรก็แบบปาดปาดมันออกนะคะแล้วก็ลองแบบ tap แล้วมันลงลงใหม่สามารถแก้ไขได้นะจุดนี้แล้วก็เวลาเบลอรูขุมขนก็คือเป็นเหมือนกันนะแบบว่ามันแอบ tap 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 ตรงรูขุมขนยากนิดนึงนะคะคือแพรก็ต้องปาดออกนิดหน่อยแล้วก็ตบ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 กลับเข้าไปอีกทีนึงซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างเสียเวลาในการลงมันแบบเกลี่ยยากแต่ว่าในเรื่องของความปกปิดนะคะแพรว่าแบบเอ้ยโอเคมากคอนซีลเลอร์ไม่ต้องทรงงานหนักแล้วค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวแพรก็จะไปแต่งหน้าแล้วเรามาเจอกันตอน finish look นะคะมาแล้วค่ะ finish look ของแพรในลุคนี้กับคุชชั่นของ her hyness นะคะที่เหลือหลังจากนี้นะคะคือเราจะต้องมาทดสอบประสิทธิภาพในการติดทนแล้วก็ สี drop อะไรอย่างนี้นะคะ มาลองดูกันว่าผิวหน้าเราจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวก็มาลองดูกันเลยค่ะ
You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Breath away. You are my sun. You are my sunshine. You
มาค่ะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณสี่ทุ่มแล้ว ก็แพรเริ่มแต่งหน้าไปประมาณเที่ยงก็สิบชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพผิวหน้ากัน เอ้ยแต่จริงๆ ทางแบรนด์เขาเคลมว่าเขาอยู่ได้ติดทนยาวนานสิบสองชั่วโมง แต่นี่ยังขาดอีกสองชั่วโมง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าปกติเวลาแพรรีวิวคุชชั่นรองพื้นอะไรอย่างงี้ก็อยู่ประมาณแบบสิบชั่วโมงอะไรนิดๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนดูดิมันหลุดน้อยมากเลยอะคือจะบอกว่าวันนี้ตรงแก้มอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ มีแบบว่าแอบแอบตบใต้ตานิดหน่อยตอนที่แพรบอกว่าเออแพรจะไปแต่งหน้าต่ออะไรเงี้ย โอ้โห ติดทนมาก แถวจมูกจมูกอะไรเงี้ยก็ยังติดทนอยู่เลย ปกติตรงจมูกมันจะลบไปก่อนใช่ปะแต่ว่าเออวันเนี้ยค่อนข้างติดทน หรือว่าที่มันแบบมีความเกลี่ยยากแล้วมันดูเหมือนแบบ matte matte อะไรอย่างงี้ มันจะเป็นเพราะอย่างงี้หรือเปล่าที่จะทำให้มันมีความแบบติดทนทีหลัง เนี่ยแถวหน้าผากคือมีหลุดตรงนี้หน่อยๆนึง ส่วนเรื่องของความหน้า drop มันเหลืองกว่าเมื่อเช้านิดนึง แต่ว่ามันก็ยังปกติอยู่เห็นปะมันจะค่อนข้างคนละโทนกับมือนิดหน่อยนะคะ มือเหมือนแบบกลายเป็นชมพูไปเลยทั้งที่จริงแพรก็แบบผิวเหลืองๆ แต่ว่าหน้ามันก็ดูแบบเหลืองมานิดหน่อย และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพในการคุมมันของเขากันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซับหน้ามันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้ไปหนึ่งแผ่นเออเลิศนะ คือเมื่อเช้าว่าแพรเกือบแบบเกือบไม่ชอบและเกือบแอบเกลียดแล้วเพราะว่าไอ้ตรงที่แบบทาแล้วมันรู้สึกเป็นคราบ แต่ว่าโดยรวมการใช้งานคือเลิศใครชอบก็ไปตามๆกันได้นะคะ แพรว่าก็เหมาะสมอยู่นะกับราคา แล้วก็ใดๆคือเขาทำมาเพื่อคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ ไม่มีพวกสารอะไรที่แบบใส่มาแล้วอาจจะทำให้เกิดการอุดตัน หรือเกิดการเป็นสิวขึ้นเพิ่มเห่อเพิ่มไม่มีน้ำหงน้ำหอมไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย